สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับลุงป้าน้าอาเนาะในกลุ่มหรือว่าใน ช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าอาจจะมีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเนาะเข้ามาให้กำลังใจก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางคลิปนี้ก็เป็นแนวทาง3ลาวในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำของวันที่ 17 นะครับมีนาคม 2567 นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ ถือว่าปังนะครับพี่ๆถือว่าปังมากๆเลยเพราะว่า มาในสายรูดเนี่ย3รอบเลยนะครับมาในสายรูด3รอบเลยเนาะก็ยินดีด้วยส่วนสายเจาะนั้นมาแค่ มา2รอบนะครับสายเจาะนี่มา2รอบเนาะนะครับก็ถือว่าเด้งๆกันไปนะครับพี่ๆลาวสามัคคีผมให้9กับ3ผลที่ออก98449นะครับใครรูดที่9เข้าไปที่94นะครับเน้นๆเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยรอบนี้ใครรูดก็เด้งนะครับเนาะใครรูดก็มาเนาะใครเจาะก็มานะครับส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับให้0กับ6ผลที่ออก09610ใครรูดที่6เข้าไปที่96นะครับตัวเจาะไม่มาเนาะส่วนใครเอา0ไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่0110นะครับก็ถือว่ามาทั้งสายรูดแล้วก็สายเจาะนะครับยินดีด้วยนะครับรอบนี้3ตัวผิดตัวเดียวนะครับ ส่วนลาว VIP ให้5กับ1ผลที่ออก10331ของเราใครรูดที่1เข้าไปที่31นะครับก็ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเราสลับ3ลาวในเมื่อคืนนี้นะครับถือว่ามาเด้งๆมากๆเลยนะครับผมเนาะก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าเนาะนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับเนาะ แอดมินบ้านน้ำเต้าทองก็ถือว่าใจดีนะครับพี่ๆ ของเรารอบแรกให้ไปที่เลข3แล้วก็เลข9เช่นเคยนะครับ สายรูดให้ไปที่เลข9นะครับผม90นะครับพี่ๆ90นะครับผมแล้วก็91 98นะครับ30 34 38นะครับ3ตัว398นะครับ98 91 38นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนลาว VIP ลาว VIP ผมได้เลข5กับเลข1นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1นะครับผม 16 18 19นะครับ50 56 59นะครับ3ตัว5 1 9พูดไปพูดมาเสียงก็หายนะครับพี่ๆเนาะ519นะครับ3ตัวนะครับผม ตามนี้เลยนะครับตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ลาว VIP ผมได้เลข2กับเลข8นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข8นะครับผม80 81 83 20 21 23นะครับ3ตัว281นะครับพี่ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ3ลาวในรอบดึกท่านใดชื่นชอบในรอบไหนผมขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกเนาะมาเด้งๆในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ